สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปนะครับที่จะสอนการเพิ่มหรือใส่เสียงให้กับวิดีโอของเราเนาะอ่ะคลิปที่แล้วเนี่ยสอนนำวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ ใส่ข้อความใส่แอนิเมชันให้กับข้อความแล้ว คลิปนี้เนาะเราก็จะมาเข้าสู่การเพิ่มเสียงนะครับ เสียงเนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือเสียงนะครับที่มากับวิดีโออาจจะเป็นเสียงพูดเสียงบรรยายนะครับแล้วก็เสียงที่เราจะใส่อีกก็คือจะเป็นเสียง sound ประกอบ นะครับ เป็น sound พื้นหลังเนาะประกอบกับเสียงพูดที่มากับวิดีโอหรืออาจจะเป็นใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับต่างๆเข้าไปแต่คราวนี้ เอ่อเขาเรียกว่าข้อจำกัดของ Canva มันก็จะมีอยู่ตรงที่ เราไม่สามารถที่จะตัดต่อเสียงนะครับเหมือนกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทั่วไปได้เนาะก็แนะนำว่าในคลิปวิดีโอที่เรานำมาใส่ตัดต่อเนี่ยก็พยายามถ่ายให้มันเสียงที่มันชัดเจนนะครับมีเสียงที่มันชัดเจนแล้วก็ดัง นะครับแล้วก็มาปรับ นะครับเสียงตรงนี้เอาเนาะ ส่วนถ้าเราต้องการจะเพิ่มเสียงนะครับ background หรือเสียงประกอบของวิดีโอ อ่ะเราก็มาเลือกตรงคำว่า องค์ประกอบ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่าเสียงเนาะ หลังจากนั้นครับก็จะมีเนาะเป็นเพลงหรือเป็น sound ประกอบเนี่ยก็จะมีทั้งใช้งานฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะนำเสียงที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองมาก็เลือกคำว่าอัปโหลด นะครับอัปโหลดเสียงเข้ามาใส่ แต่ในกรณีนี้นะครับผมต้องการจะนำเสียงนะครับที่มีให้อยู่แล้วมาใส่อ่าแล้วก็กดเลือก เมื่อเรากดเลือกแล้ว เสียงมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนาะเป็นชื่อเพลงที่เราเลือกเข้ามาหลังจากนั้นด้านบนจะเป็นแถบไทม์ไลน์ของเสียงนะครับ ตรงนี้เสียงมีความยาวทั้งหมดสองนาทีสามวินาที นะครับสองนาทีสามวินาทีแต่ทีนี้วิดีโอของเราเนี่ยมันมีความยาวแค่หนึ่งนาทีสิบสองวิ เสียงมันก็จะติดแค่ตรงนี้ครับหนึ่งนาทีสิบสองวิ สังเกตว่าตรงพื้นที่ที่เป็นสีเทา คือไม่ได้ใช้เนาะเราจะใช้เฉพาะพื้นที่ที่มันเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับมันตัดแค่ตรงนี้ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ตรงรูปลำโพงมันก็จะมีคำว่าระดับเสียงอยู่ว่าเราต้องการอยากให้เสียงมันดังหรือเบามากแค่ไหน เราก็ทำการ เลือกนะครับระดับของเสียง เสร็จแล้วครับลองกดเล่น เสียงมันก็จะดังในระดับที่เราเลือกนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับการใส่เสียง ต่อมาครับ สุดท้ายแล้วเนาะเราก็จะมาทำการสร้างเฟรมนะครับ เพิ่มเฟรมให้กับวิดีโอของเราเนาะอ่านให้เลือกตรงนี้เลยคำว่าองค์ประกอบ เสร็จแล้วนะครับ ให้ดูคำว่ากรอบ อีกรอบนะครับ เลือกองค์ประกอบ แล้วดูคำว่ากรอบ สังเกตว่านะครับ มันก็จะมีกรอบนะครับวิดีโอให้เราเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ก่อนอื่นนะครับ การสร้างเฟรมนะครับ หรือกรอบให้กับวิดีโอเนี่ย ก็ให้ทำการเพิ่มหน้าขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าเป็นหน้าที่หก นะครับ เป็นหน้าที่หก ต่อมานะครับ เราต้องการจะใส่เฟรมใช่ไหม สมมุติว่าเราจะใส่เฟรม สุดท้ายเนาะตอนจบ เช่น คำว่า school อ่ะเช่นคำว่า school อ่ะตัว S อ่ะเสร็จแล้วเราก็เลือกมาปุ๊บขยับ ปรับ ให้เรียบร้อย S ต่อไป C ต่อไปตัว H ต่อไปตัว O ตัว O มีสองตัวใช่ไหม คัดลอกแล้วก็วางได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว L เสร็จแล้วก็ทำการปรับ ตรงเนี้ย มันยังไม่กึ่งกลางใช่ไหมครับ คลุมเลย แล้วก็เลื่อนปรับทีเดียว นะครับ S C H O O L คำว่า school อ่ะคราวนี้ การใส่เฟรมยังไงล่ะ ใส่กรอบยังไง สังเกตว่าด้านในเห็นไหมครับ มันจะมีรูป เป็นท้องฟ้าเป็นทุ่งหญ้าอยู่ เราสามารถนำวิดีโอเข้ามาใส่ ในตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวได้ นะครับตัวอย่างเช่นเราจะใช้วิดีโอที่ Canva มีให้อยู่แล้วเนาะ ก็เลือกคำว่า วิดีโอ อ่ะวิดีโอเอาคำว่า school ใช่ไหม S C H O L เราก็เลื่อนหาที่มันใช้ฟรีนะครับ เราก็ทำการดึงมานะครับ ตรงนี้ ดึงมาได้เลย เราต้องการจะเอาไปใส่ในเฟรมไหน เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในเฟรมนั้น เนาะ พยายามดึงมาใส่นะ ถ้าเราไม่ดึงไปใส่ในเฟรมปุ๊บ มันจะกลายเป็น วิดีโอพื้นหลังทันทีนะครับ ก็ดึงเข้าไปใส่ เนี่ยแล้วก็ดึงเข้าไปใส่ทีละตัวได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ การนำวิดีโอเข้ามาใส่นะครับในเฟรมที่เราเลือกเนาะเสร็จแล้วนะครับ ลองกด สอบนะครับ ให้วิดีโอมันเล่นดู ร้อยนะครับ นี่ก็คือวิธีการ สร้างงานวิดีโอนะครับ ง่ายๆเนาะด้วย เว็บไซต์ Canva นะครับ หลังจากที่เราสร้างงานวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกคำว่าดาวน์โหลดปุ๊บ จะมีคำว่าประเภทไฟล์ นะครับอ่าเราต้องการดาวน์โหลดเป็นวิดีโอ เราก็เลือกคำว่าวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ หน้า เราต้องการจะเลือกทุกหน้าเลยไหมหน้าแต่ที่นี้ก็คือตรงนี้ครับ เป็นเฟรมแต่ละหน้าเนาะอ่าในเมื่อเราตัดต่อ เราสร้างงานครบทุกหน้าก็เลือกทุกหน้าเลย ตรงนี้ นะครับ แล้วกดเสร็จสิ้น เสร็จแล้วครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วรอสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าโปรแกรมใน Canva เนี่ยการตัดต่อวิดีโอใน Canva เนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลาในการดาวน์โหลดนานนิดนึงเนาะ แล้วมันก็จะไปจัดเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ นี่คือการสร้างงานวิดีโอง่ายๆด้วยเว็บไซต์ Canva นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ดูคลิปแล้วก็ทำจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ